We got everything you want. We know the names, we are the people that can find whatever you
โช้คหน้าเป็นตัว OM 2.5 แต่โช้คหน้ามีโช้คเบิ้ลหน่อยหนึ่งพี่เชื่อ
อ๋อเบิ้ลเพื่อเอาให้อยู่เพราะมันมีน้ำหนักเครื่องเข้ามาเกี่ยวด้วย
เพราะ ใช่น้ำหนักมันค่อนข้างเยอะ
อีกอีก อีก อีก <laughs> รีวิวแบบนี้ เอ้ยทีต้องรีวิวแบบนี้ รีวิวแบบล้อลอยๆด้วย
ไอ้เหี้ยแล้วจะลงรถไง
เราต้องให้เห็นที่ว่าช่วงล่างอ่ะมันยืดสุดขนาดไหน
มันให้ตัวได้นะผม
ไอ้เหี้ยถ้าดันนี่มันจะ
<laughs>
นี่ดันในความเลย
พลิกไหมเนี่ย เฮ้ยอย่า
ในความเลย
เฮ้ยเดี๋ยวคว่ำมาเข้าเรื่องกันดีกว่าสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chuchat Crazy Car ครับผม วันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วกับน้องเบ้น น้องชายที่แสนดีเจ้าเบ้น ShockPoint ไอ้เหี้ยหน้ากล้องบอกน้องชายที่แสนดีพอหลังกล้องนะ
จกเรือ
ไอเฮียเบน
โอ้ไอ้น้องเหี้ยไอ้น้องเวน วันนี้เจ้าเบ้นมันรถของรีโวเจ้าเบ้นมันเสร็จแล้วเราก็เลยจะพาทุกคนมาดูกัน
ใช่
ว่ามันทำอะไรไปบ้างแล้วก่อนที่ทุกคนจะได้มาดูรีวิวอะ ไปดูตอนขับไปก่อนไหม
อือฮึ
ได้
ตอนขับเมื่อกี้อะ
ว่าเป็นยังไงบ้าง
ว่ามันขับรถได้เหี้ยขนาดไหน
ไปครับ นี่เดี๋ยวจะพามาซ้อม cross country ครับผมนี่เราอยู่กันที่ไหนครับ
ไออาณาจักรออสบ้านไร่เขาฟ้าแฝด
ใช่ครับผมก็คือเป็นเส้นทางแข่ง cross country ครับ
เดี๋ยวจะเปิดเส้นทางใหม่ให้น้องเบ้นมาทำสนาม
ใช่ครับ
cross country ที่นี่
มีทั้งทาง cross country และทาง enduro
ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนิ่มเกินคาดเฮ้ยดีว่ะดีว่ะดีว่ะเฮ้ยเฮ้ยได้ได้ได้ไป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 
ก็อันนี้ครับอันนี้อภินันทนาการมาจากเฮียหน่องโปรเฟนเดอร์ครับเขาบอกให้เอารถมา test
เป็นไงครับบอกให้เอารถมา test ให้หน่อยเดี๋ยวจัดให้ตามคำขอครับเฮีย
ใช่ จัดให้ทำ
ก็จัดไปให้อย่างแจ่มเลย
น้ำแข็งไม่หกเลยอ่ะ นี่ยังกาแฟไม่หกเลยขับรถยังไงวะเบน
แฟนคิดได้ต่อ
โอ้โหขับรถอย่างนี้ไม่ไหววะ อ้อน บอกเลยว่าสนุกจริง
ใช่ครับ
นี่แค่เริ่มต้นนะเนี่ย
ไม่เอาเรื่องว่ะ
เอาเรื่องเอาเรื่องวัยรุ่นวัยรุ่นได้เลย
รถอะไรขับดีสุดพี่ชาติ
รถเพื่อนเนี่ย
อันนี้รถเฮีย
ที่รถเฮีย
โอ้โห
เจ้าของรถมาพอดีเจ้าของรถมา
เจ้าของรถมาแล้ว เจ้าของรถมาพอดีเลยสวัสดีครับสวัสดีครับขับเบามากเลยไม่ได้ทำอะไรเลย
ดีครับ
ขับเบามากเลยไม่ได้ทำอะไรเลย
ดีครับ
มีพิรุธนะ
เจ้าของรถมาพอดีเลยครับผม
เจอเจ้าของรถพอดีเลย
เจ้าของรถมาพอดี
เอางี้เลยอะ บอกแล้วรถที่ถึงมือเราสบายใจได้
ใช่ โทรหาพี่บอลไงโอเค
ไปครับ
Later.
ไปครับ ลองรีโว
รัดให้แล้ว
อ๋อโอเค โย ไปครับ
จะถอยเขาไม่ได้ หากจะถอยต้องดับเครื่องสตาร์ทก่อน
ดูไหวไหม
ไว้นี่เจ้าเดี๋ยวดูบรรยากาศในรถแล้วกัน
ไหวฮะ ไปครับ สำหรับวีโน่วิลลีโวรถ cross country รถแข่ง
Welcome to the jungle. We've got funny games. We got everything you want. We know the names. We are the people that can find whatever you may need. If you got better money, honey, we got your disease in the jungle. Welcome to the jungle. What you bring it to ya? Knees, knees. Oh, I wanna watch you bleed. Welcome to the jungle. We take it day by day. If you want it, you got to play, but it's your price to pay. And you are a sexy girl and very hard to please. You can taste a bright light, but you won't get them for free. In the jungle. Welcome to the jungle. Feel my serpentine.
ว้า
Welcome to the jungle. We get this every day.
เร็ว เร็วเร็วเมียมา
You're too long to like an animal in the jungle where we play. If you got a hunger
ไม่รู้ได้ไงเพราะว่าอยู่หลัง
you see.
ไปแล้ว
Take it eventually. You can have anything you want, but you better not take it from me.
โอ้ย
In the jungle, welcome to the jungle. What you bring it to ya? Knees, knees. Oh, I wanna watch you bleed.
นี่สิครับถึงจะเรียกว่ารถแข่งตัวจริง
โอ้ยเมื่อกี้ไปแรงกว่าทุกรอบเลย
มันต้องวันนี้ตูดมันออกอย่างนี้ดิเฮ้ย เดี๋ยว เงียบเงียบ
เสี่ยวว่าเมื่อกี้ตูดออกเลย
ตอนมันเสียวตอนตูดออกอะตอนโดดไม่เสียว
ใช่
จะดีว่านักแข่งแม่งแต่งรถเก่ง ชอบเลยอะเอาดีแม็กมาทำงี้ได้หรอ
ได้ดิ
ได้เหรอ
เมียไปพาบินเลย
เฮ้ยจริงป่ะ
ได้
เดี๋ยวกลับพอทำขับสี่เสร็จเดี๋ยวพามาบินหน่อยนะเอาแบบเนี้ย
1 hour later.
เป็นไงเห็นแล้วแต่บอกก่อนว่าสถานที่เราไปทดลองอ่ะมันเป็นสถานที่ปิดนะครับมันไม่ใช่ถนนหลวง
อ่า อ่าฮะ
มันไม่มีใครใช้เป็นทางชาวบ้านแบบในไร่ในอาณาจักรเราเราก็เลยไป
เป็นในอาณาจักรเรา
test ได้มาดูรถกันดีกว่าว่าใช่เจ้าเบนซ์พานั่งไหมเมื่อเช้าเนี่ยเจ้ารีโวน้อยเนี่ยมันทำอะไรลงไปบ้าง
อือฮึ
ได้
อ่า
หลังจากวันนั้นแล้ววันนี้เริ่มจาก
ครับพี่ชาติ
body เลยเบนซ์ทำอะไรลงไป
อันนี้เป็นสีใหม่
ของ
มีแต่คนชอบอันนี้จาก
เป็นสีเทา
เอาแลมโบทำจากอู่จับเรซิ่งคัลเลอร์
อู่พี่จ๊าบ body shop
ใช่ครับ
สอนลุงเจริญ
ต่อลุงเจริญ
ใช่ครับผม
body shop จัดการเรื่องสี body ให้
ใช่ครับ
แล้วเสร็จแล้วก็ทำ roll bar มันมาอยู่แล้วป่ะหรือ roll bar ทำเพิ่ม
roll bar ทำแต่ก็คือเก็บสีไม่หมด roll bar มีอยู่แล้วพี่แล้วก็ใส่ snorkel
คือพื้นฐานคันนี้มันเป็นรถแข่ง cross อยู่แล้ว
ใช่แต่มันยับมาก
ถูกป่ะ body มันไม่มีอะไรดีแล้วอ่ะ
ใช่คือมัน
มันบุบบูบี้ไปหมดเลยก็เลยจัดมาใหม่
ใช่
แล้วก็ เครื่อง
เดี๋ยวไปดูว่าเครื่องทำอะไรบ้างครับ
<laughs> ไปแล้ว
เบน
เบนซ์ไม่ต้องเปิดแล้วล่ะพี่ไปแล้ว
เหมือนมึงเหวออ่ะ
เฮ้ยแต่ใช่เครื่องนี่คือเพิ่งประกอบมาใหม่ๆเลยป่ะ
ใช่ครับผม
ตาอู่หนึ่งโชคทวีคนจัดการให้มีเทอร์โบ
ใช่ครับเครื่องดีระเบิดดังน้องหนึ่งโชคทวี
เท่านั้น
ใช่ครับ
อ๋อไม่มีที่ไหนเลย
เขาบอกว่าเน้นก้านทะลุ
เดี๋ยว
เป็นการรีวิวที่ลำบากชิบหายเลย
ไอ้เหี้ยจอดดีๆแล้วก็หมดเรื่อง
<laughs>
หนึ่งจัดให้โบปาก46
อ่ะฮะ
แก้วาล์ว
แกวาว
หัวฉีดปั๊ม หนึ่งจัดให้หมดเลย
แล้วเครื่องยนต์ตัวนี้เราทำมาเพื่อที่จะแข่ง เป็นรถแข่งนี่คือหวังถ้วยเลยใช่ไหม
ใช่ก็คือเอาจริงมันก็ไม่ได้แรงมากเพราะว่ามันเป็น step เหมือนใช้งานในรถบ้านได้อันนี้คือ step รถบ้านนะเพราะ boost ก็ประมาณ 35-40 เอง
ข้างหน้ากันชน
พี่เอ็มแม่กองมีเนียม
พี่เอ็มเป็นคนจัดให้ ยังไม่หมดยังไม่ดูใต้ท้องตอนนี้ยังไม่ให้ดูใต้ท้องมาดูในกระบะก่อน winch นี่ล็อกแล้วเหรอ
ล็อกตายเลยไหม
ล็อกเลยเป็น winch ของ ADM
ใช่
12,000 ปอนด์
ใช่ใช่พี่ท็อปไหมเจ้าของอะ
ใช่ครับพี่ท็อปน่ารัก
ที่หล่อๆเจ้าชู
รอเฮ้ย
กันนะ
เฮ้ยเนี่ยเขาจะไม่ให้เพราะมึงบอกเจ้าชู้นี่แหละตอนแรกเขาจะให้อยู่แล้ว
โทษไม่โทษ อืม
อ๋อไม่ใช่อะไม่ใช่อะ
ขอสปอนได้
ขึ้นโลโก้ด้วย ADM ครับ
อ่า
เป็น winch ของ ADM ครับ
น่ารักน่ารักพี่ท็อป
ใช่ครับผม
ซึ่งรถ cross country เนี่ยมันจะไม่มีสัมภาระอะไรเยอะก็จะ
อือฮึ
ใช่
มีพอช่วยตัวเองได้แต่ไม่ใช่เหมือน
อือฮึ
offroad ที่แบบต้องอุปกรณ์เยอะสเต็ปล้อเป็นของ
ใช่ KMC ครับแบรนด์เมกา
เลย
แม็กเป็นของ KMC ยาง
ยางหลิงหลงคอสวิ่งนี่
เป็นยาง MT
ใช่ครับผม
อ๋อเบอร์
235 85 16
แต่
คือ มันจะเท่า265 75 16แต่
อืม
หน้ามันจะแคบเพราะอยู่ในเลเวลหัวเดี่ยวโคตรหล่อ
หล่อมาก
ใช่คือ
แล้วไม่ติดซุ้ม
ใช่ครับ
โอ้ยางสเต็ปยางมันพอดีเลยสำหรับรถคอร์ส
ใช่ใช่
แต่ว่าเนี่ย
สวยเลย
ทำให้เห็นเลยแล้วเนี่ยวันนี้วิ่งหลายรันมากนะยางยังไม่สึกเลยนะ
ไม่สึกดูช่วงล่างเลยดิ
ใช่ ใช่ครับผม
อืม
รถอะทำไมมันถึงโดดได้ขนาดนั้นอยากรู้จังเลย
อ่า
โช้คหลังคู่เดียวก็เนี่ยก็โช้คใบพัดคู่เดียวพี่
จริง
นี่
นี่
ไม่มีโช้คเบิ้ลไม่มี
โช้คบายพาสหนึ่งคู่
นี่
คู่เดียว
อยู่เลย
ใช่
ไม่ต้องเบิ้ลด้วยเหรอไม่ต้องไขว้ด้วยเหรอ
ไม่ต้องเบิ้ลไม่ต้องควายใช้มา3 ปีแล้วโช้ครั่วมาปีฝากก็ยังไม่ได้ซ่อมด้วย
แล้วแหนบ
แหนบก็ ประมาณแหนบเดิมแต่แค่เอาแหนบบรรทุกออกและซอยแหนบบางใส่เพราะเราไม่ได้บรรทุกแค่นั้นเอง
เฮ้ยบอกหมดได้ด้วยเหรอ
กลับไปที่
ได้เลยพี่
เฮ้ยไม่กักเลยเหรอ
นั่นเหรอไม่กักเหรอ
ไม่มีเรา
อ่ะ กลับไปที่โช้คต่อนี่โช้คก็คือเราเซ็ตน้ำหนักมาสำหรับรถแข่งเลยใช่ไหม
ก็เซ็ตใบลงตัวเฉพาะคันนี้ใช่ไหมว่าเฉพาะคันนี้เลยใช่ครับ
เฉพาะคันเพราะว่าที่ลุงโตเซ็ตเนี่ยเขาเซ็ตเฉพาะคันอยู่แล้วเขาไม่ได้เซ็ตแบบเป็นล็อตแบบที่โรงงานเซ็ตมาอ๋อแล้วก็โช้คหน้าล่ะ
ใช่ครับผม ใช่ครับแต่ โช้คหน้าเป็นตัว OM 2.5 แต่โช้คหน้ามีโช้คเบิ้ลหน่อยหนึ่งพี่เชื่อ
อ๋อเบิ้ลเพื่อเอาให้อยู่เพราะว่ามีน้ำหนักเครื่องเข้ามาเกี่ยวด้วย
เพราะ ใช่น้ำหนักมันค่อนข้างเยอะเบิ้ลน่ะถามว่าคู่เดียวอยู่ไหมอยู่แต่มันในช่วยในเรื่องการกระจายความร้อน เพราะเวลาแข่งมันวิ่งไกลวิ่งยาว
แล้วมีอะไรอีกครับ
ไม่มีอะไรนะก็เดิม
เดิมๆเลยคันนี้รถแข่งไม่ทำอะไรเลยเหรอ
ๆครับทำแค่เนี้ยเอาว่าต่างจากรถที่ทำให้ลูกค้าคือแค่มี roll bar
แค่นั้นเองเหรอ
ก็เครื่องก็เป็น step รถบ้านติดต่อตะหนึ่งได้เลยถ้าอยากได้เครื่อง step เนี้ย ใช่
คือ กูนึกว่ารถแข่งช่วงล่างจะทำอะไรเพิ่มมากกว่านี้
ไม่ก็โช้คเหมือนรถบ้านแหละแค่เซ็ตใหม่
เอาให้อยู่เวลาเราเล่น
เบรกอะไรเบรกอะไรเบรกอะไร
ผ้าเบรก Nectar Pro Spec
ส
ปอนเซอร์ต้องเข้าช่องแล้วเนี่ย
ใช่ใช้อยู่นะ
ใช้เป็นไงใช้อยู่เป็นไง
ใช้ดีมากเลยแต่ดีกว่านี้ของฟรีจะดีมากเลย
ข้างหน้าปีกนกมีไหม
ปีกนกบนอ๋อมีปีกนกปรับองศาเพราะรถยก2แค่นั้นแหละครับ
ดอกเพามีไหม
ดอกเพาคันนี้ไม่ได้ใส่ดอกเพาไม่
ได้ใส่ดอกเพาด้วยเหรอ
ไม่
รถแข่งไม่ใส่ดอกเพาไม่ล้างเหรอ
ไม่หลังมี
มันพอดี
พอดี
เซ็ตมาแล้ว
เพราะเรา วัดช่วงยืดแล้วว่าเพาไม่งัดก็คือว่าใช้ได้แล้วมีอีกเรื่องหนึ่งมีหลายๆคนบอกว่ารถขับสี่ขับเร็วไม่ได้เนี่ยนี่เชื่อไหมว่าใส่ขับสี่ขับตั้งแต่นครปฐมมาเนี่ยก็ใส่ขับสี่
ใส่ขับสี่มา
ที่ถ่ายวันนี้ก็ขับสี่ทั้งหมด
เป็นสี่
ทั้งวัน
จริงขับสี่อ่ะถ้าเกิดเราเซตเรื่องระยะยืดยุบพอดีอ่ะมันไม่พังใส่ไปเถอะไม่พัง
มันไม่สะท้านไม่เขย่าไม่แกว่งลองศึกษาดูให้ดีใครจะทำรถอ่ะดูไว้เป็นแนวทางนะครับทำน้อยมากช่วงล่างอย่างนี้ใครอยากจะมาเล่นก็ทำแค่นี้พอ
ก็ รถลูกค้าถ้าเกิดอยากได้ step บินได้แค่นี้ก็พอ
บินได้แล้วบินอย่างที่เราบินวันนี้เลย
ใช่ถ้าเกิดรวมปีกนกด้วยก็ประมาณ100,000
จบ
ใช่ครับ
แสนเดียวแข่งคอร์สได้เลย
ใช่ครับผม
สนใจเข้าไปที่ ShockPoint ใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าไม่แบบยังไม่อยากเข้าไปอ่ะยังอยากศึกษาก่อนนะติดต่อที่ไหน
ก็โทรมาที่เบอร์เบนได้ครับ 0641542956 ครับ เทิดรับช้าอย่าว่ากัน
ใช่ใช่น้องทุกคนมีงานทุกคนครับก็อย่าว่าน้องมันใครสนใจอยากโทรปรึกษาก็โทรเอาข้างหน้าเห็นไหมโช้คมีโช้คเบิ้ลหนึ่งตัว
ใช่
กับ OEM 2.5
ตัวนี้คือสุดแล้วใช่ไหม
ก็สุดแล้วครับผม
สุดแล้ว
สุดในร้านที่เราทำแล้วใช่ไหม
ใช่ครับผม
แล้วก็มีปีก
มีปีก
ใช้ปีกเปลี่ยนปีกบนอย่างเดียว
ใช่ครับ
ฝากไว้ด้วยครับสำหรับรถแข่งของ เจ้าเบนซ์อีกหนึ่งคันนั่นคือชื่อมันชื่ออะไรนะนี่
เลโวน้อย
เลโวน้อย
เปลี่ยนมาหลายสีมาก
เนี่ยมาจบที่สีเทาแล้วถ้าเกิดเรามีงานแข่งที่ไหนก็ฝากเชียร์น้องมาด้วยฝากติดตามมาด้วยนะ Facebook
ชื่อนักแข่ง
วุฒิพันธ์เยาวสิน
วุฒิพันธ์
เยาวสินฝากน้องมาด้วยครับในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วย
ชื่อนี้ไม่มีเสียครับ
ไม่มีเสีย
เสียอย่างเดียว
ชิบหายอย่างเดียว
ไม่ห้ามเฮียอะไรก็ไม่เคยฟังครับบอกให้เบรกแม่งก็เติมแต่คันเร่งครับ
ชิบหายหมดแล้ว
ฝากไว้ด้วยครับแล้วก็ใคร สนใจ งานนี่นะครับทำสีก็นี่เลยอู่
ร้านตัดสติกเกอร์นะครับ
ไม่ใช่ อู่ทำสีฝากไว้ด้วยครับใครอยากรู้อะไรก็คอมเมนต์ไว้หรือใครอยากจะพูดคุยอะไรก็คอมเมนต์ไว้
และไอ้เบรกเมื่อกี้เธอไม่รู้ไปเปลี่ยนที่ไหนเปลี่ยนที่เนี่ยครับ
เปลี่ยนที่บอลดอนเมือง
ดอนเมือง
สติกเกอร์ตัดที่หลินปิง
นี่รับสอนขี่เอนดูโร่ด้วยนะ ใครอยากขี่เอนดูโร่
สอนบิน
สอนบิน
แต่ขาลงหาเอาเอง
วันนี้ก็สนุกสนานมากที่น้องเบ้นเอารถมา test ที่ไล่เรานะครับอาณาจักร ออส
มันหมดแรง
มาอีกไหม
หมดแรงเลยอะมาอีกไหม
มาดิโถ
ไปวันนี้คงจะต้องพอแต่เพียงเท่านี้นะได้ความรู้กันไม่มากก็น้อยแหละสำหรับ FC คนที่จะมาเล่นรถรีโวนะครับยก2หรือไม่อยากจะทำรถคอร์ส
ใช่ครับหรือจะเอาจริงๆเริ่มต้น 20,200 ก็นุ่มแล้วครับนี่ยังไง
นี่จัดไป
เอา step พี่เลยเหรอ
ขายของ
step พี่
สเต็ปไทเกอร์
29,000
29,000
มันบอกเมีย 12,000
พ่อมึงใจสัตว์
ไปครับฝากไว้ด้วยครับวันนี้
ครับ
ลาไปก่อนครับขอบคุณน้องเม้นด้วยขอบคุณครับขอบคุณครับวันนี้ครับ
สวัสดีครับพี่ชาติสวัสดีครับสวัสดีครับพี่เย็บบ๊ายบาย
ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยครับไปดูว่า EP หน้าไปทำอะไรต่อนะจ๊ะวันนี้อยู่อาณาจักร มากินเหล้าได้